โอ้ คุย ซิตี้ไอ้สัสและที่กูสักมันไม่หนักตัวหัวพ่อมึงเหรอร้อนหาพ่อมึงเหรอบอกว่ากูเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงี้ไม่รู้จักตัวกูดีไปกับพ่อมึงเหรอเอาจริงๆพวกมึงหลอนมึงแค่มีอคติและความคิดจริงพยองกูไม่ทันทำอะไรก็มามองว่ากูผิดเพียงแค่เพราะว่ากูสักเหยียดกันหาพ่อมึงเหรอเที่ยวบอกประกาศว่าคนอื่นอย่ามายุ่งกับกูคุยกับคนนี้กูไม่เอาทำตัวเป็นเฮดสั่งคนอื่นเดี๋ยวกูส่งกับรูสันนะมึงเบาได้เบาและกูไม่เหยียดไอ้พวกที่มันรังเกียจมันก็เป็นแค่เสนียดกูไม่สนตามระเบียบมันรู้จักกูเป็นปีทางที่เจอแค่หนึ่งทีเอาส้นตีนไปประเคนพวกมึงคงจะเสงี่ยมเงิน 10,000 20,000 30,000 40,000 กูเอาลงให้รอยสักทั้งที่มันอยู่บนตัวกูเองแต่เสือกมีหมาคอยเห่าคอยกัดกูหามาด้วยตัวเองน้ำพักน้ำแรงมึงได้อย่างกูหรือเปล่ายังแบมือขอพ่อแม่คงไม่ต้องพิสูจน์ว่ามึงมันไม่เอาอ่าว Come back to the game พวกขี้ฟ้องและมึงออกจากเฟรมทำไม่รู้ภาษีภาษาแต่หัวโบราณหนังหน้าอย่างหนาแก่กว่าหน่อยมึงก็ทำเป็นพูดนี่สมัยไหนแล้วเสือกไม่มองดูโลกเหยียดคนสักเป็นผักเป็นปลาแต่มึงดูไม่ดีไม่มีราศีอีโก้มันดูโง่ไปไหมไอสัตว์โดนกูสวนจนในใจกำหมัดส่งไปปรับทัศนคติมันถึงขั้นวิกฤตจนถึงต้องบำบัดคำด่าทอที่มันออกจากปากมองคนแค่ภายนอกส่วนคนโดนกำจัดความโบราณที่มันอยู่ในหัวมึงทำได้ใครกี่คนมึงต้องโดนหนักกว่ากูแค่มีรอยสักสัตว์กูก็ไม่ได้ไปฆ่าใครกูแค่ชอบในงานศิลปะในละเลงบนตัวเพราะมันดีต่อใจและกูไปทำอะไรถึงผิดเพราะไม่เข้าตามมึงแต่ไม่ถือคติถามเหตุและผลมันก็มีแต่แท้เก็บไว้ไปอ้างพ่อแม่มึงดิและที่กูสักมันไม่หนักตัวหัวพ่อมึงเหรอร้อนหาพ่อมึงเหรอบอกว่ากูเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงี้ไม่รู้จักตัวกูดีไปกับพ่อมึงเหรอเอาจริงๆพวกมึงหลอนมึงแค่มีอคติและความคิดจริงพยองกูไม่ทันทำอะไรก็มามองว่ากูผิดเพียงแค่เพราะว่ากูสักเหยียดกันหาพ่อมึงเหรอ
บางคนมันมองกูแปลก กูก็แค่สัก มึงควรออกไปหาแดก ไม่ใช่มากัดหมาอย่างพวกมึงไม่มีสิทธิ์ว่ากูคงประมาณตัวมึงผิดคาดอย่าที่สนิทเดี๋ยวกูถีบหน้าเสียวก็คือเสียวฟอนอกซิกเอาตีนกูไปอุดปาก ไม่อยากจะคุย หน้ามึงแม่งโคตรอุบาท ไอสัตว์อย่างซุย โง่สักอวดฉลาด สักอยากตะลุยทำตัวเหมือนโรคระบาด ไอ้กากจะซุย เฮีย แล้วกูจะเป็นยังไงมันก็เรื่องกูไอ้สัตว์ พวกกู fuck อะเฮียมึงจะ fuck อะเฮียอะ เฮียกระจอก เฮีย
อย่างนี้ใช่ไหม